สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คอมพิวเตอร์น่ารู้ค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าคุณครูจะมาพูดถึงประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ในด้านการศึกษานะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ การใช้คอมพิวเตอร์ในด้านการศึกษานะคะ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะลูก อย่างแรกเลยก็คือใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษานะคะ แน่นอนว่าในการศึกษาก็จะต้องเหมาะกับเด็กๆนะคะ นักเรียนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ คือใช้เป็นเครื่องมือในการสอนเนาะ แน่นอนว่าการสอนก็ต้องเหมาะกับคุณครูนะคะ การใช้เครื่องมือในการศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อค้นคว้าหาข้อมูลในการเรียนนะคะ การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อฝึกฝนทักษะในด้านต่างๆ และรวมไปถึงการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเรียนออนไลน์นะคะ ในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเป็นเครื่องมือในการสอนนะคะ จะเป็นการช่วยให้คุณครูเนี่ยใช้ความรู้แล้วก็ความสามารถให้เป็นประโยชน์แก่ระบบการศึกษาได้มากขึ้นค่ะ การนำคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนช่วยในการสอนและการศึกษา มีประโยชน์ในเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ เพื่อการสอนแบบตัวต่อตัวนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีแล้วก็มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ยกตัวอย่างในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตอนนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้นะคะ แบบปกติก็คือเรามาเรียนที่โรงเรียนรวมกันหลายๆคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามีเทคโนโลยีเนาะ แล้วก็มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้น ทุกวันนี้นะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนให้เป็นแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งการเรียนแบบออนไลน์ก็จะมีทั้งแบบคลิปวิดีโอนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการสอนออนไลน์นะคะ ลูกเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวก็ได้นะคะ หรือในห้องประชุมออนไลน์ห้องนั้นจะมีคนเข้าร่วมหลายๆคนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 2 เพื่อฝึกทักษะต่างๆในการเรียน แน่นอนว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเรียนเป็นอย่างมากนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกทักษะต่างๆนะคะ หรือการค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการเรียนนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเช่นป.1 นะคะป.1 ก็เป็นชั้นของพวกเราเนาะเราก็จะได้เรียนโปรแกรม Paint นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมวาดรูปเนาะ การได้ใช้โปรแกรม Paint เนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะในด้านการวาดภาพนะคะ แล้วก็มีทักษะในด้านศิลปะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ ก็จะได้ฝึกทักษะการใช้โปรแกรมที่มีความยากขึ้นไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ข้อที่3นะคะเพื่อการสาธิตนะคะ คุณครูจะขยายความให้ฟังเกี่ยวกับการสาธิตแล้วกันนะคะ การสาธิตเนี่ยสามารถทำได้โดยนะคะ บันทึกวิดีโอนะคะลูกแล้วก็นำวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยมาใส่ในคอมพิวเตอร์และทำการตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะคะลูกหรือโน้ตบุ๊กบางเครื่องเนี่ยก็จะมีกล้องอยู่ในตัวโน้ตบุ๊กตัวคอมพิวเตอร์นั้นอยู่แล้วนะ ก็สามารถอัดวิดีโอได้เลยนะคะ ซึ่งวิดีโอที่เราอัดนะคะ ก็อาจจะเป็นการสาธิตวิธีการต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่คุณครูยกตัวอย่างให้อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการทดลองปลูกต้นถั่วเขียวนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้เขาก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นถั่วเขียวให้เราได้รับชมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทำกังหันน้ำโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะที่เราสามารถจัดทำวิดีโอนะคะ เพื่อสาธิตให้กับคนทั่วไปได้รับชมได้นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆสนใจที่อยากจะทำวิดีโอสาธิตก็ลองดูได้นะคะ 4 เพื่อการเล่นเกมและสถานการณ์จำลองนะคะ แน่นอนว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้สามารถเล่นเกมได้หลากหลายเกมนะคะ เล่นได้หลากหลายประเภทเกมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่มันจะมีเกมอยู่เกมหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ รู้ก็คือเกมในเว็บไซต์ code.org นะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นี้เนี่ยเป็นเกมที่นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นนะคะ ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้เพิ่มทักษะการเขียนโค้ดเนาะหรือที่เรียกว่า coding นะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาแบบเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับการเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถไปลองเล่นได้นะคะ สนุกมากคุณครูลองแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ในด้านการศึกษานะคะ ที่คุณครูยกมาพูดในวันนี้เนาะก็อยากจะขยายความแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ในด้านการศึกษานะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ และเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ